สวัสดีพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ แกงผักขี้เหล็ก มื้อนี้ ป่นปลา ป่นแห้งพี่น้อง แล้วก็ส้มกะหล่ำพี่น้อง มะเขืออยู่พี้ แกงผักขี้เหล็กมื้อวานนี่พี่น้อง อยากแฮง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ทั่วโลกหาข้าวมากินพร้อมยายบงกช กินข้าวกับ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง อาหารอีสาน แกงผักขี้เหล็กพี่น้อง ใส่สารพัด แกงแต่มื้อวานเนี่ยมันหลายแนวกินมื้อวานนี่ มื้อเช้าลุกมาอุ่นแต่เช้าอย่ามันบูด ตอนนี้บรรยากาศครับ มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อพี่น้อง ครึ้มว่าซั่น โอ้ย เข้าหน้าหนาวมาแล้ว ครึ้มแล้ว มืดครึ้มแล้วพี่น้อง เดินทางลำบาก แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ใส่กระเทียมใหญ่ทอน ข้าวกินข้าวเย็นอุ่นเอาพี่น้อง กินบ่เบิดมื้อวานเนี่ย ที่จริงก็บ่ได้นึ่งหลายเด้ มันนัวพี่น้อง ป่นปลาลงก่อน ก็สิกินบ่ได้ดอก ก็สิกินได้แต่แกงผักขี้เหล็กนั่นล่ะ มักแฮง สูตรมาใส่เจ้าของก่อนพี่น้อง <coughs> อย่าว่ายายบงกชเด้อ สมัยเป็นเด็กน้อยก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เก็บหมากพริกอยู่สวนมาเมื่อวาน กินลูกโดดใส่ก่อน บ่แม่นพริกหวานนะพี่น้อง เผ็ด ยายบงกชซื้อต้นมันมาจากไอดีมาปลูก ตอนแรกซื้อต้นน้อย ต้นน้อยๆ มันมา ว่าเป็นพริกขี้หนู เผ็ด หมูดับเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หิวข้าว หิวแฮงขนาด จุลิโกะ ขอโทษพี่น้อง แซ่บแซ่บ ขมอำลำซะ ป้าสิลงไปตัดเอาในผักแว่นก็ได้ลงอยู่พี่น้อง ฝนตกมืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้ว แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แกงใส่หมูสามชั้น มันๆ จักหน่อย มีผักอิหยังหุบใส่เบิด อย่ามากด <laughs> มากินผัก ผักอีตู่สวนหนึ่งพึกลงไปเลย พริกอันนี้ว่าจะบ่เผ็ด เผ็ดขนาดพี่น้อง เก็บเห็ดเมื่อวานเมื่อก่อนได้เห็ดสามดอก เห็ดเฒ่าสามดอก พี่น้องเอ้ย คนเต็มป่าอยู่ ทั้งขี่จักรยาน ทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ ทั้งย่าง ทั้งขี่รถยนต์ บ่มีเห็ด <coughs> มีแต่คน อากาศมันบ่ฮ้อน คำตาสวด ขมขมพี่น้อง ผู้บ่มักขมกินนำยายบงกชบ่ได้ ยายบงกชมักขม ผักขี้เหล็กเอย หวายเอยจั่งซี้ กินขมๆ มันยังแซ่บ มันเป็นยา เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง